<laughs> เอ๊ะ เออ สาวน้อย
นี่ค่ะ ถึงแม้ว่าปีกคุณจะสวยขนาดไหน จะจับไม้พายไม่ถนัดแบบใด แต่ก็อย่างน้อยก็ใช้สองปีกแน่น จับไม้พายให้แน่นๆ แล้วก็ช่วยกันเถอะค่ะ ถ้ามัวแต่กระโดดไปมาอยู่ตรงนั้นน่ะ คนที่เขาตั้งใจพายอยู่มันลำบากนะคะ
เด็กนี่ นี่เธอเป็นใคร มาสั่งฉันกันฮะ
เป็นคนธรรมดาที่ไม่พอใจกับการกระทำที่เอาเปรียบแบบนี้ค่ะ
ไม่พอใจงั้นเหรอฉันทำแบบนี้มาตั้งนานแล้ว ใหญ่มาจากไหนถึงขั้นมาขึ้นเสียงใส่ฉัน
งั้นถ้าไม่คิดจะช่วยกันก็ช่วยอยู่เฉยๆได้ไหมคะ เห็นคนอื่นเขาไม่ว่าอะไรแล้วจะทำตัวยุกยิกเป็นลิงแบบนี้ได้หรอ เห็นใจคนพายเลยอย่าคุยกิ้งก่าด้วยสิคะ
เออ ฉันไม่เป็นไรจริงๆนะ ยีเด็กนี่ เป็นแค่คนติดเรือแท้ๆ แต่มาสั่งฉัน
ทำตัวเป็นเด็กไปได้
เนี่ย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 
นี่คุณลุงโนโน่เดี๋ยวเหอะ ขอบคุณที่ให้ติดเรือมาด้วยนะคะ หนูไปก่อนนะ เอาล่ะ จะไปที่ไหนต่อดีล่ะ คิดหนักเลยแฮะ เสียงใครน่ะ เฮ้เจ้ากระต่ายนี่นะ
ฮ่า เอ๊ะทำไมฉันมานอนตรงนี้ล่ะเนี่ย จริงสิ ต้องรีบแล้ว ต้องรีบแล้ว
เดี๋ยวสิ ให้ตายเถอะ นี่เป็นอะไรของเขากันน่ะ